นี่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> แม่หญิงเจออีกดอกนึงค่ะ แอบขึ้นข้างหลังตรงนี้ นี่ มันใช่เห็ดเยื่อไผ่จริงๆหรือเปล่าคะ ถ้าใช่นี่เดี๋ยวแม่หญิงสนใจแล้วนะเนี่ย แปลว่าสภาพดินสภาพความชื้นบ้านแม่หญิงน่าจะได้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆแป๊บนึงค่ะ นี่ มุมนี้คือใกล้มากค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ถ้ากิโลละ 2-3,000 จริงนี่ก็น่าสนนะคะ มาได้ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เพื่อนๆ ที่ถนัดทางเห็ดนะคะ แนะนำแม่หญิงบ้างสิคะว่ามันใช่หรือเปล่า มันโอเคหรือเปล่า ก็จับก็ยังไม่ค่อยกล้าจับเลยค่ะ กลัวเป็นเห็ดพิษอะไรเงี้ย แต่ที่เพื่อนส่งมาให้ดูในเน็ตตอนนั้นน่ะ ดูก็เหมือนกันมากเลยนะคะ โอ้ยเอาไงดีเนี่ย หรือโอกาสทองเราจะมาแล้ว ขอคำแนะนำด้วยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่หญิงไม่มีความรู้เลยจริงๆ เห็นแต่ว่ามันเกิดขึ้นที่บ้านเนี่ยตลอดละค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยเขาก็จะน่าจะขึ้นอีกหัวหนึ่ง เขาเรียกอะไร ดอกหนึ่งเนาะ เนี่ยเขาน่าจะขึ้นอีกดอกหนึ่งค่ะเนี่ยตรงเนี้ย แล้วตรงนู้นนะดอกใหญ่ เดี๋ยวพอบานแล้วแม่หญิงมาถ่ายให้ดูค่ะเพื่อนๆ เห็ดอะไรเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อีกวันหนึ่งนะคะเนี่ย โตขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยดอกเล็กๆกำลังปริค่ะ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์แม่หญิงก็คือ นี่ค่ะ เนี่ย กำลังเป็นอีกหลายดอกเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วดอกเนี่ย จะเรียกว่าบานเหรอ หรือเรียกว่าอะไรเนี่ยแม่หญิงก็ไม่ นู่นนะคะ ข้างๆกันก็มี แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ใกล้ๆแม่หญิงนี่ค่ะ เนี่ย หลายดอกเลยนะคะ เนี่ย ถ้ามีมูลค่าจริงก็ดีสิคะ แต่มันจะพอแบบเก็บไปทำอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลแนะนำแม่หญิงด้วยนะคะ อุ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆ ระหว่างคุย มองไปด้วยมีตรงนี้ด้วยค่ะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือสายยางจะผ่านเรื่อยเลย นี่ แล้วไหน ในกล้องไม่เห็นเหรอ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเขาเป็นเห็ดที่มันแบบ กินได้จริงๆหรือเปล่านะคะ หรือว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราต้องรอดูตอนเขาบานเนาะ เนี่ยค่ะ มีอีกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ช่วงนี้ชื้นๆร้อนๆด้วยค่ะ อ๋อ ไม่มีแล้วมั้ง นี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงที่ใกล้ดอกเดิมที่เขาเหี่ยวไปนะคะ แม่หญิงเห็นอีก3ดอกค่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแม่หญิงต้องไปดูในเน็ตละ จริงจังแล้วค่ะเนี่ย เพราะตอนนั้นโพสต์ Facebook นะคะ แล้วมีเพื่อนๆบอกว่า เอ้ย เห็ดนี้มันกินได้แล้วมันแพงนะ อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้สนใจแต่ว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้มันขึ้นเยอะจังเลยอ่ะ โอ้ ขอข้อมูลเพื่อนๆด้วยนะคะ คนไหนรู้ว่าเห็ดชนิดนี้ต้องทำยังไง แต่เดี๋ยวแม่หญิงก็จะไปศึกษาเพิ่มด้วยค่ะ ใน YouTube เราเนี่ยแหละ น่าจะมีเนาะ หลังจากที่ไปหาข้อมูลนะคะ แม่หญิงว่าน่าจะใช่ละค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่3นะที่มาแอบถ่ายเขา นี่ค่ะ นู่น ดอกที่บานเมื่อวานนี้ก็ เหี่ยวไปแล้วนะคะ จะมีดอกนู้นที่อยู่ข้างๆนี่ค่ะ แล้วก็2ดอกตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย มี2ดอก แม่หญิงลองดึงไปดอกหนึ่งนะคะ ลองแบบว่าอย่างเงี้ยค่ะ เอาเขามากระจายเชื้อทำแบบวิธีง่ายๆไปก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เชื้อรานะคะ นี่ค่ะ เชื้อราค่ะ เท่าที่ไปดูคลิปใน YouTube นะคะ บ้านแม่หญิงก็เข้าองค์ประกอบ พอที่เขาจะเกิดได้เลยละค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานที่ตรงนี้3ดอกนะคะ มีดอกหนึ่งบานละ ชวนเพื่อนๆมาดูเห็ดอีกครั้งค่ะ นี่ค่ะ ในกระเป๋าเขาก็มีเมือกนะคะ มีเมือกอย่างที่แม่หญิงดูใน YouTube อ่ะ ในเน็ตอ่ะ น่าจะใช่ละค่ะ น่าจะชัวร์ๆแหละ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ เกิด2ดอกเนาะ ใกล้ๆกัน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่หญิงจะต้องไปถามคนที่เขา เพาะเลี้ยงขายนะคะ ว่าใช่สายพันธุ์ที่ทานได้หรือเปล่า ดอกนี้ดอกใหญ่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น่ารักจังเลย แถมท้ายค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรแหละ <laughs> ดอกน่ารักดีค่ะ สีขาวๆ ก็น่าจะเป็นพวกเห็ดพิษมั้งคะ แล้วก็มีเชื้อรา ช่วงนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็อากาศร้อน น่าจะเป็นอุณหภูมิที่พอเหมาะกับพวกเชื้อราอะไรขึ้น แล้วก็เห็ดอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเห็ดพิษแหละเนาะ ยังไงแม่หญิงฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ